สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการศิลป์สร้างทางอาชีพค่ะ ดิฉันบีมพุทธิดาอินุพัฒน์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ สำหรับรายการศิลป์สร้างทางอาชีพ เราจะพบเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ช่วงเวลานี้ต้องขอต้อนรับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่จากทั้งสองแพลตฟอร์มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ช่องสถานีวัฒนธรรม และแฟนเพจ Facebook สถานีวัฒนธรรมค่ะ ไม่ว่าคุณผู้ชมจะรับชมอยู่จากช่องทางไหน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับวิทยากรและทีมงาน และอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยจะดีที่สุดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดสำหรับกิจกรรมและข่าวสารดีๆจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ที่จะนำมาถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน ผ่านทางช่องสถานีวัฒนธรรมนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะ ปัจจุบันนี้เนี่ยกระแสการท่องเที่ยวชุมชนเชิงวัฒนธรรมกำลังได้รับความนิยมอย่างมากเลยละค่ะ ทั้งจากนักท่องเที่ยวชาวไทย แล้วก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ มันจึงส่งผลดีต่อการกระจายรายได้สู่ชุมชนที่เป็นเศรษฐกิจฐานรากค่ะ ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลที่กำลังผลักดันให้การท่องเที่ยวเป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจนั่นเอง ซึ่งในวันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวและทำความรู้จักกับชุมชนตำบลหนองโรง อำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีค่ะที่นี่นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชุมชนท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่ชาวบ้านเนี่ยเขาได้ร่วมแรงร่วมใจกันฟื้นฟูป่าด้วยการปลูกต้นไม้นานาชนิดที่สำคัญค่ะในช่วงเวลานี้นะคะมันทำให้เกิดป่าที่หล่อเลี้ยงชีวิตของคนในชุมชนที่นักท่องเที่ยวสามารถเพลิดเพลินกับการขี่จักรยานลัดเลาะผืนป่าในชุมชนในเนื้อที่นับพันไร่ค่ะซึ่งเกิดจากความสามัคคีของคนในชุมชนนั่นเองค่ะคุณผู้ชมสามารถสนุกสนานกับการหาวัตถุดิบซึ่งที่สำคัญวัตถุดิบที่มีเยอะมากในชุมชนนั่นก็คือหน่อไม้ป่านั่นเองเพื่อเอามาทำเป็นอาหารพื้นถิ่นในชุมชนกับเมนูแกงกะทิหน่อไม้กับไก่บ้านนั่นเองค่ะวันนี้ไม่จำเป็นจะต้องเดินทางไปจนถึงชุมชนตำบลหนองโรงนะคะแต่เรายกเอาวัตถุดิบมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับชมในรายการของเราเลยกับเมนูแกงกะทิหน่อไม้กับไก่บ้านจะเป็นอย่างไรช่วงเวลานี้ขอต้อนรับคุณแม่ทองย้อนสารีวงศ์หรือว่าคุณแม่ย้อนค่ะสวัสดีค่ะแม่ย้อน
จ้าสวัสดีค่ะ
แม่ย้อนค่ะวันนี้จะมานำเสนอเมนูของชุมชนให้กับพวกเราได้ชมกันใช่ไหมคะ
จ้า
ขอชื่อเมนูอีกทีหนึ่งได้ไหมคะ
อ่า วันนี้ก็จะมีแกงหน่อไม้ค่ะ แกงกะทิหน่อไม้กับไก่บ้านค่ะ
แกงหน่อไม้ โอ้ ยแค่ฟังชื่อก็ท้องร้องแล้วค่ะแต่ก่อนที่จะไปเรียนรู้วิธีการทำแล้วก็วัตถุดิบทั้งหมดแม่ย้อนค่ะแนะนำตัวให้กับคุณผู้ชมได้ชื่นใจอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางทองย้อนสารีวงศ์ค่ะ อยู่ตำบลบ้านห้วยสะพานตำบลหนองโรงอำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ปกติแล้วตอนนี้เนี่ยทุกวันแม่ย้อนทำอะไรอยู่คะ
ก็ทำเกษตรกรค่ะ
อืมปลูกอะไรเอ่ย
ที่บ้านปลูกข้าวและปลูกมันสำปะหลัง ก็ปลูกผักสวนครัว
อ๋อ มีเยอะเลยใช่ไหมผักสวนครัวที่ชุมชน
มีหลายอย่างค่ะ
เมื่อกี้บิมได้ยินมาว่าเวลาเราไปเที่ยวที่ชุมชนตำบลหนองโรงเนี่ยนักท่องเที่ยวจะได้ปั่นจักรยานไปในป่าแล้วจะเจอกับหน่อไม้ป่าเหรอคะ
ใช่ ใช่ เจอหน่อไม้ป่าจะมีผักหวานมีเปราะค่ะ
เปราะ
ใช่ ก็ถ้าถึงฤดูกาลก็จะมียำใบเปราะ
อ๋อ
แล้วก็มีแกงผักหวาน มีแกงหน่อไม้
แล้วหน่อไม้นี่มันมีฤดูของเขาไหมคะหรือว่ามันมีตลอดทั้งปี
ก็มีค่ะมันก็มีฤดูกาลที่ว่าช่วงฤดูฝนจะมีหน่อไม้เยอะ
อ่า
ใช่เราก็จะเก็บมาใส่เป็นขวดหรือเป็นพลาสติกอะไรหุ้มไว้ไม่ให้ลมพัดเข้าก็จะเอ่อเป็นอาหารแบบว่าเราก็เขาเรียกอะไรล่ะ ถนอมอาหาร
เป็นหน่อไม้ดองอย่างนี้หรือเปล่าคะ
เป็นหน่อไม้ดองค่ะ ก็ใส่เกลือแล้วก็หมักดองไว้
อ๋อซึ่งตัวหน่อไม้ป่าเนี่ยสามารถหาได้ในชุมชนเลย
ได้
ปั่นจักรยานไปแล้วเจอหน่อไม้เราสามารถขุดได้เลยเหรอคะ
เจอหน่อไม้ ขุดได้เลยค่ะ
นี่แล้วเราก็เอามาทำเป็นอาหารพื้นถิ่นของคนในชุมชน
แล้วก็มาทำเป็นอาหารพื้นถิ่นใช่
กับเมนูแกงกะทิหน่อไม้กับไก่บ้านนั่นเองค่ะเมนูนี้เนี่ยถือว่าถ้าไปถึงชุมชนหนองโรงแล้วเนี่ยต้องสั่งมาทานเลยไหมคะ
ใช่ ได้เลยค่ะ
มีในร้านอาหารทั่วไปหรือว่าใครก็ตามที่มาพักโฮมสเตย์เนี่ยก็สามารถทานได้
ต้องมาพักโฮมสเตย์ค่ะก็ไปพักโฮมสเตย์แล้วก็ว่าต้องบอกว่าเอาวันนี้ต้องการเมนูของพื้นบ้าน เจ้าบ้านจะมีเมนูอะไรให้บ้างคะ
อ๋อ
เมนจ้ะพื้นบ้านก็จะบอกว่าอาจจะมีเมนูแกงหน่อไม้กับไก่บ้าน หรือ
อืม
จะยำเปราะยำใบเปราะนะคะ แต่ต้องไปช่วงฤดูกาลนะยำใบเปราะช่วงนี้ไม่มีต้องไปฤดูฝน
ค่ะ แล้วอย่างช่วงนี้ ช่วงนี้คือมีเมนูอะไรบ้างที่เป็นเมนูพื้นบ้าน
ตรงนี้ พื้นบ้านตอนนี้ก็จะมีหน่อไม้ดองแล้วผักหวาน
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็มีอย่างก็แกงหัวตาล
แกงหัวตาล
ใช่
ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะแต่ว่าวันนี้ที่เรามานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันนั่นก็คือเมนูแกงกะทิหน่อไม้
จ้ะ แล้วก็ แกงกะทิหน่อไม้กับไก่บ้าน
กับไก่บ้าน
จ้ะ
มาดูวัตถุดิบกันเลยได้ไหมคะว่าวัตถุดิบที่เราจะต้องใช้เนี่ยมีอะไรบ้างคะแม่ย่อน
จ้ะ ค่ะ ก็จะมีหน่อไม้ดอง
หน่อไม้ดองอันนี้คือต้องดองมีวิธีการดองพอจะบอกให้คุณผู้ชมได้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
มีวิธีการดองคือว่า เราก็จะปลูกหน่อไม้ไว้ พอสักปีก็หน่อไม้ก็จะเกิดหน่อขึ้นมา
ค่ะ
เราก็ไปผ่าปอกเอาเปลือกมันออกแล้วก็หั่นบางๆแล้วก็ดอง
หน่อหน่อไม้นี่มันต้องแบบมันมันต้องแก่แค่ไหนคะหรือว่า
ไม่ต้องแก่มาก เพราะว่าสมมุติว่าเราก็ทดลองดูว่าเวลาช่วงที่เราปลูกหน่อไม้เขาก็จะยาวขึ้นทีละน้อยสูงขึ้น
ค่ะ
ก็ประมาณสักครึ่งเมตรห้าสิบยี่สิบเซนอะไรประมาณนี้ก็จะก็จะอ่อน
อ๋อยี่สิบเซน
ถ้าสูงมากเกินก็จะแก่แล้วก็จะต้องใช้ช่วงปลายอย่างเงี้ย แต่นี้ถ้าเรา
อ๋อเราต้องใช้ช่วงกลางๆอย่างนี้เอ้ยหมายถึงว่า
ใช่แต่นี้ช่วงช่วงขึ้นใหม่ๆนี่ก็จะอวบเขาเรียกอวบหน่อก็จะอ่อน ประมาณอย่างเงี้ยอร่อยที่สุดช่วงแรกที่
อร่อยที่สุดคือช่วงไหน ช่วงแรก
ที่ขึ้นมาประมาณยี่สิบสามสิบเซนอย่างเงี้ย
อืมนั่นคือเทคนิคการเลือกอ่ะเอาปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วปอกเปลือกออก
เราก็จะเอามาปอก ใช่ ปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ซอยบางๆหั่นบางๆแล้วก็หมักเกลือ
ค่ะ หมักกับเกลือ
ใช่หมักกับเกลือทิ้งไว้ประมาณเจ็ดวัน
ทิ้งไว้นานแค่ไหน เจ็ดวันก็ทานได้แล้วแล้วมันอยู่ได้นานขนาดไหนคะถ้าเกิด
ทานได้มันก็จะออกรสเปรี้ยวแต่ถ้าอยู่ได้นานก็คืออยู่ได้นานถ้าเกิดว่าเราไม่เราไม่ให้น้ำแห้งจากที่เขามีน้ำอยู่ในในขวดนั้นเราจะใส่ขวดอัด
ค่ะ ค่ะ
ไม่ให้ลมเข้าใช่ไหม
ค่ะ
เราก็จะเก็บไว้ได้นานถ้าเราถ้าน้ำไม่แห้งนะคะก็จะอยู่ได้นานมาก
นานที่ว่าเป็นเป็นปีได้ไหม
จะไม่แห้ง ได้ถ้า
เป็นปีได้เลย
ได้ถ้าน้ำไม่แห้งในขวดนั้นนะนะ
อ๋อ
สมมติว่าเราใส่ไว้นะเขาก็จะมีน้ำเองตอนนี้ถ้าเราดูไว้ว่าน้ำไม่แห้งก็ไม่เสีย
มันก็เป็นวิธีการถนอมอาหารของคนในชุมชนนั่นเองค่ะ
เป็นวิธีการถนอมอาหารใช่
นี่คือหน่อไม้ดองซึ่งทำมาจากหน่อไม้ป่า
ใช่
ของพื้นที่ชุมชนนั่นเองค่ะ
ของพื้นที่ จ้ะ
ต่อมา
ต่อมา
ต้องมีอะไรอีกคะ
ก็มีไก่บ้าน
ทำไมต้องเป็นไก่บ้านนะถ้าเกิดเราไปซื้อไก่ตามตลาดอะไรอย่างนี้มันแตกต่างยังไง
ก็เพราะว่า ก็ว่าในชุมชนก็จะสมมุติว่าเรามีพื้นบ้านบริเวณบ้านอยู่บ้านเราตรงนี้ก็เรามีบริเวณเรามีพื้นบ้านเนื้อที่สองงานหรืออะไรเราก็ปลูกบ้านหน่อยนึงส่วนที่เหลือล้อมรั้วไว้ก็เลี้ยงไก่พื้นบ้านไว้
อ๋อ เป็นวิธีพอเพียง
ใช่
เลี้ยงไก่ไว้แล้วก็ไก่บ้าน
เผื่อว่า
ไก่บ้านนี่แบบความอร่อยของเขาเนี่ยมันอยู่ตรงไหนคะ
ใช่ความอร่อยมันจะเนื้อเหนียวนุ่มไม่มันจะรสชาติดีกว่าแล้วก็ไอ้พวกที่เขาฉีดยาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ได้
อ๋อ
ทำพวกนั้นไง
อันนี้เราก็แบบทานได้ปลอดภัยเลยเราเลี้ยงเองแบบให้อาหารเอง
ใช่ปลอดภัยเราเลี้ยงเอง ให้อาหารเองไม่ต้องไม่ได้ฉีดยากระตุ้นเพื่อให้โตไวขายเร็วอะไรเราก็ไม่ต้องทำแบบนั้นเลี้ยงแบบธรรมชาติ
อ๋อ รสชาติก็ดีด้วย
ดีด้วย
นี่ส่วนมากเลยเวลาเขาจะทำอาแบบว่าทำอาหารที่ที่ที่ใช้ไก่อะค่ะเขาจะบอกตลอดเลยว่าต้องเป็นไก่บ้านนะถึงจะอร่อย
จ้ะ ใช่ถึงจะอร่อยเพราะว่าเนื้อจะนุ่มและไม่ถ้าเกิดเป็นไก่ตลาดเนื้อมันจะเละๆใช่ไหมคะไม่เป็นเนื้อหลวมๆแล้วก็มากินมันจะไม่อร่อย
ค่ะ อ
ไก่บ้านมันืจะเนื้อแน่นและไม่เหนียวนิ่มๆ
ม โอ้ยท้องร้องแล้วค่ะ มีหน่อไม้ดอง มีไก่บ้านมีอะไรอีกคะ
<laughs> จ้ะ ก็จะมีพวกเครื่องปรุงของแกง
เครื่องเครื่องปรุงของแกงมีอะไรคะมี
จ้ะก็จะมีอันนี้ก็จะมีหัวกระเทียม
อ๋ออันนี้คือคือที่เอาไว้ทำเครื่องแกงใช่ไหม
ใช่ที่เอาไว้ทำเครื่องแกงค่ะก็จะมีกระเทียม
อ๋อ กระเทียมนี่ต้องเป็นกระเทียม
กระเทียมที่กลีบเล็กๆกระเทียมไทยสีกลีบเล็กๆม่วง
ไทย อ๋อ แล้วถ้าเกิดใช้กระเทียมหัวใหญ่ๆอย่างนั้นไม่ได้อะ
ๆมันจะไม่ฉุนค่ะ
อ๋อเทคนิคก็คือต้องใช้กระเทียมไทยหัวเล็กๆที่แบบเวลาเขาเอาไปตำส้มตำอะไรอย่างนั้นป่ะคะ
อ๋อ ใช่ ใช่ที่มันกลีบเล็กๆนะคะไม่ใช่กลีบใหญ่ถ้ากลีบใหญ่ก็จะไปทำพวกน้ำจิ้มถ้ากลีบเล็กๆจะเอามาแกงอย่างเงี้ยทำพริกแกืง
ค่ะ อ๋อ อ มต้องดูดีๆต้องปอกเปลือกให้เรียบร้อย
ใช่ปรุงให้เรียบร้อย
แล้วก็มีอะไรอีกคะ
ก็มีพริกพริกเนี่ยมันก็จะเป็นเป็นมีสองชนิดนะคะพริกตำแกงอ่ะจะมีพริกเม็ดใหญ่สมมุติว่าอย่างเงี้ยพริกใหญ่แบบเนี้ยถ้าไว้นานๆพอมันแห้งแดงแล้วแห้ง
ค่ะ
มัน
เขาจะเหลือแค่นี้เองเหรอคะ
มันก็จะเหลือแค่นี้แล้วมันจะเผ็ดน้อยกว่าพริกเขาเรียกพริกชี้ฟ้า
อ๋อเพราะฉะนั้นเราต้องมีสองแบบ
ใช่ไหม สองสองแบบแล้วเวลาตำผสมกันก็จะใช้อันเนี้ย
ทำไมต้องใช้ทั้งสองอย่างเลยล่ะคะ
ส่วนหนึ่ง เพราะว่าถ้าใช้ส่วนเดียวอันนี้มันจะเผ็ดเกิน
อ๋อ
แต่ว่าใช้ส่วนนี้ก็ไม่ค่อยจะเผ็ด
แล้วมันเข้ามาช่วยอะไรช่วย
ก็มาช่วยให้รสชาติกลมกล่อมดีขึ้น
อ๋อแล้วก็สีสันสวยงามเนาะ
ใช่สีอันนี้จะทำให้เป็นสีแดงถ้าอันนี้อย่างเดียวจะเวลาตำน้ำพริกจะไม่แดง
ค่ะ แต่ว่าจะเผ็ดร้อนกลายเป็นสีส้มเนาะ
จะเผ็ดอย่างเดียวมากใช่
อ่า
แล้วก็อันนี้ก็เราก็ใช้ส่วนผสมสมมุติว่าอันนี้หนึ่งเม็ดก็จะใช้อันนี้สองเม็ด สมมุติอันนั้นสิบเม็ดก็ใช้อันนี้ยี่สิบเม็ดอย่างเงี้ย
อืม เข้าใจได้ค่ะ
เข้าใจได้ใช่ไหม
อ่ามีกระเทียมมีพริกแห้งสองชนิด
แล้วก็จะมีพริกแห้งแล้วก็จะมีข่า
ข่าอุ้ยข่านี่เป็นสมุนไพร
เป็นสมุนไพรค่ะ
ดีเลยตัวนี้ช่วยในเรื่องของ
นะ
เอ่อขับลมปะคะ
ขับลมค่ะอันนี้ก็จะมีผิวมะกรูด
อ๋อผิวมะกรูดนี่ก็
ก็จะเป็น หอมดีต่อสุขภาพ
ก็ก็ดีต่อสุขภาพเหมือนกัน เป็นพวกน้ำมันหอมระเหยเป็นช่วยในเรื่องแบบ
ใช่น้ำมันหอมค่ะ
ความสวยความงามอะเหมือนตอนเด็กๆบิมจะเห็นแบบว่าคุณตาคุณยายเขาเอาแบบผิวมะกรูดมาสระผมอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าคะแล้วก็
ช่วยความ อืม สระผมได้ใช่น้ำมะกรูดสระผม
ค่ะแล้วก็แบบเอาไปดองทานได้ด้วยใช่ไหมคะ
อืม ทำเป็นยาสมุนไพรดองมะกรูด
โอ้
ก็เรียกยาดองมะกรูดของคนโบราณค่ะ
นี่เคยทานไหมคะแม่ย่อนเคยทานไหมคะ
โอ้ตอนเด็กๆเคยก็ทานไม่ได้อายุ
จริงเหรอเกิดทันเหรอยังดูสาวๆอยู่เลยอะ
เกิดทัน ตอนนั้นคุณตาเขาเป็นหมอประจำตำบลน่ะเป็นหมอโบราณ
เหรอคะ อ๋อ
แกก็จะดองแล้วก็มาให้ทานแต่นี้เมื่อก่อนอายุยังน้อยใช่ไหม
ค่ะ
พอทานแล้วก็ถ่ายมากเกินก็เลิกทาน
อ๋อ
<laughs> ทานไม่ได้
ถ้าเอาไปดองมันก็จะช่วยในเรื่องของการระบายด้วยอะค่ะ
ระบายมากเลยแหละคือตอนนั้นอายุน้อยไง
ค่ะแต่ทานเยอะเกิน
พอทานแล้วก็ไม่รู้ว่าทานเยอะหรือเปล่า
มันอร่อยเหรอคะ
<laughs> มันเปรี้ยวๆเค็มๆอร่อย
อืมถ้าเอาไปดองเนี่ยรสชาติดีเลย
รสชาติดีกินแล้วบางทีติดใจแบบกินพอเปรี้ยวๆเค็มๆแล้วพอกินเข้าไปแล้วในคอเราเนี่ยมันสดชื่นเหมือนเหมือนว่ามันสดชื่นชุ่มคออย่างเงี้ย
เพลินเนาะ ค่ะ
คนจะชอบกินกันแต่เมื่อก่อนเนี่ย
แต่ทานเยอะเกินไป
อ่าบางคนเขาก็จะเอาไปปอก เอาผิวเขียวๆออก
ค่ะ
เสร็จแล้วก็เอาไปผ่า
แล้วก็
บีบ แล้วก็เอาไปแช่น้ำเกลืออะไรลืมไปแช่น้ำเกลือกี่วันนะแช่น้ำเกลือแล้วก็หมักทิ้งไว้แล้วก็อีกหน่อยก็เอามาดอเอ้ยเอามาเชื่อม
อ๋อ ค่ะ
จ้ะ
หนูจำได้หนูจำได้
ทำเป็นมะกรูดเชื่อมอืม
หนูว่าเคยแอบอ่านเมื่อกี้เคยมีคุณแม่เมื่อกี้มีคุณแม่ที่ชุมชนก็แอบบอกมาเหมือนกันเอาไปปอกสีเขียวออกแล้วก็
เออ ออกอืม
เอาเนื้อสีเอาเนื้อข้างในเนี่ยมาผ่าครึ่งเอาไป เอ่อยำกับตัวน้ำเกลือเนี่ยห้าน้ำล้างอีกห้าครั้ง
ห้าน้ำล้าง
แล้วก็แช่น้ำปูนใสหนึ่งคืนหลังจากนั้นก็เอาไปล้างน้ำเปล่าสามน้ำถูกต้องไหมคะ
<laughs>
นี่ เอาไปล้างน้ำเปล่าอีกสามครั้งหลังจากนั้นก็เอาไปเชื่อมนั่นเองค่ะ
อืม เออ ใช่ไปเชื่อมใช่
หนูพอจะเป็นลูกหลานหมอยาที่กาญจนบุรีได้ไหมคะ
ได้
นี่
อืม
มีได้รู้คุณสมบัติของมะกรูดไปแล
อ่านั่น้แหละตอนนี้ก็ตะไคร้
ว ตะไคร้ก็ช่วยในเรื่องของ
ก็ อืมก็หั่นใส่ไปในพริกแกงเลยค่ะ
อ๋ออันนี้ก็ช่วยขับลมเหมือนกัน
อืม ช่วยขับลมค่ะ
แล้วก็ต้องมีใบมะกรูดใช่ไหมคะ
ใบมะกรูดอันนี้ใส่ช่วงหลังค่ะช่วงที่แกงสุกแล้ว
อ๋อ ตกแต่งเนาะเพิ่มความหอม
ตกแต่งให้สวยเพิ่มความหอมพร้อมด้วยพริกแดงเนี่ยจะเพิ่มความหอม
พริกแดงนี่ก็คือต้องเป็นสดๆด้วยอ๋อ
ใช่ต้องเป็นพริกสดแล้วเราก็หั่น
ค่ะ
จะเป็นเม็ดสีแดงกับสีเขียวเวลาเราหั่นใส่ในแกงก็จะสวยงามขึ้นอืมแล้วก็มีกะทิ
อ่า มีกะทิ
ใช่มะพร้าว
ค่ะ
ขูดแล้วคั้น
ต้องเป็นหัวกะทิหรืออะไรคะ
หัวกะทิด้วยค่ะ
อ๋อ เป็นหัวกะทิแล้วต้องมีหางด้วยไหม
ค่ะ
มีหัวกะทิ มีหางกะทิ แล้วก็กะปิอะคะ
อืม อันนี้กะปิมอญค่ะ
อันนี้คือ กะปิมอนกะปิมอนแตกต่างจากกะปิทั่วไปยังไงอะคะ
ค่ะ ก็กะปิมอญนี่คือเขาโดยทั่วไปเรียกกะปิดำ
ค่ะ
กะปิดำนี่ก็ทำจากปลาค่ะปลาในพื้นบ้านเอามาหมักเกลือแล้วก็ไปตำให้ละเอียด
อ๋อ เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนเหมือนกัน
ใช่
คือเราไม่ใช้กุ้งแต่ว่าใช้ปลาแทน
จ้ะ
รสชาติมันจะแตกต่างจากกุ้งยังไงอะคะ
มันก็ดีกว่าที่ว่าเราไม่ต้องว่าถ้าเราจะแพ้กุ้งเราก็กินน้ำพริกไม่ได้ใช่ไหมแต่ถ้าน้ำพริกปลานี้จะไม่มีคนแพ้และจะกินได้ทุกคน
อืม ค่ะ อุ้ยเยี่ยมมากเลยค่ะแล้วก็อันนี้ก็อย่างที่บอกไปก็คือเครื่องแกงหรือว่าพริกแกงนั่นเองที่เราใช้วัตถุดิบที่เป็นสมุนไพรตรงนี้ไปตำรวมกันจนกลายเป็นเครื่องแกงนั่นเองค่ะ
อืมเยี่ยมค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
อันนี้เราก็ไปตำรวมกันแล้วตัวตัวกะปินี้เราไม่ได้ไปตำรวมกันกับเครื่องแกงเหรอคะ
ใช่ ตำสิคะตอนสุดท้ายไงคือเราตำช่วงตำเครื่องสมุนไพรละเอียดแล้วเราก็ใส่พริกลงไปพร้อมกับกะปิแล้วก็โขลกให้ละเอียด
อ๋อ แล้วก็จะได้เครื่องแกงที่พร้อมเอาไปปรุง
เราก็ได้เครื่องแกงที่พร้อมเอาไปปรุงรสชาติ
มาตื่นเต้นแล้วค่ะ อยากจะเรียนรู้วิธีการทำแล้ว
อ่า
วิธีการทำในการทำแกงกะทิหน่อไม้กับไก่บ้านเนี่ยมีวิธีการยังไงบ้างคะแม่ย่อน
อ่าก็สมมุติว่าเราทำกะทิเสร็จเรียบร้อยแล้ว
คั้นกะทิมา
คั้นกะทิมาแล้วเป็นหัวกะทิก่อนกับหางกะทิ
เป็นหัวกะทิก่อนหรือว่าหางกะทิ เป็นหัวกะทิก่อนกับหางกะทิ
จ้ะก็สองอย่างนะคะแล้วเสร็จแล้วก็เราก็ใช้หัวกะทิเนี่ยไปเคี่ยวน้ำเคี่ยวไฟให้มันแตก
ค่ะ ไฟนี่ต้องใช้ไฟแรงไฟอ่อนขนาดไหนคะ
แตกมัน ก็ไฟไม่ต้องแรงค่ะถ้าไฟแรงมันจะไหม้เร็ว
อ๋อ ก็ไฟปานกลางเนาะ
ไฟปานกลางค่อนๆข้างแรงเคี่ยวให้มันแตกมันแล้วก็ใช้พริกลงไปผัดให้หอม
เอาไปเคี่ยว อ๋อ ก่อนที่จะใส่พริกก็คือต้องรอให้เขาแตกมันก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็ตามด้วยพริกแกง
เสร็จแล้วก็ตามด้วย พริกแกงใส่ลงไปผัดให้หอมพอหอมแล้วเราก็เอาไก่ลงไปรวน
ค่ะ ไก่นี่คือเป็นไก่บ้านที่แบบ
ใช่ไก่บ้าน
ต้องต้องแบบทำให้เขาสุกก่อนไหมคะ หรือว่าใส่ไปทั้งสดๆอย่างนั้นได้เลย
ถ้าทำให้สุกก่อนนิดนึงก็จะดีกว่า
วิธีการทำให้สุกให้มันเป็นสีเหลืองแบบในคลิปเอ่อในในในนี้ทำยังไงอะคะ
ก็เอาไปเอาไปรวนรวนแบบว่าเราไม่ต้องใส่น้ำมันไม่ต้องใส่อะไรไปรวนกับกระทะให้
แบบผ่านความร้อนเฉยๆอ่า
ร้อนๆเฉยๆใช่
แล้วก็ใส่ไก่บ้านลงไป
แล้วก็ใส่ไก่บ้านลงไปแล้วก็เราก็ผัดให้หอม
ค่ะ
แล้วก็เติมกะทิส่วนที่เหลือลงไปตามความพอใจของเราแล้วก็ใส่หน่อไม้
อื มหน่อไม้นี่คือใส่ขั้นตอนสุดท้ายเลย
ใช่แล้วก็ปรุงรสให้เดือดแล้วเราก็ปรุงรสด้วยน้ำปลานิดหน่อยลองชิม
แค่ปรุงรสด้วยน้ำปลาอย่างเดียวเองเหรอคะ
ได้รสชาติ จ้ะก็พอกินได้แล้วค่ะ
เพราะว่าความอร่อยมันน่าจะอยู่ในเครื่องแกงเนาะ
ยังอยู่ในเครื่องแกงแล้วแต่นี้ถ้าเกิดว่าเราชิมแล้วรสชาติพอดีเราก็ไม่ต้องเติมน้ำปลา
นี่ ค่ะ ตักเสร็จเรียบร้อย
ตักเสร็จเรียบร้อยเราก็ เด็ดใบมะกรูดและฉีกให้มันเป็นชิ้นเล็ก
อ่าตักเสร็จแล้วหน้าตาเขาจะออกมาเป็นแบบนี
ๆค่ะ
้ แล้วเราก็ฉีกใบมะกรูดใส่ลงไปค่ะแบบนี้ค่ะ
ใส่ใน จ้ะ จริงแล้วก็ใส่ในหม้อก่อนแล้วก็มาใส่ในนี้ทีหลังก็ได้ทั้งสองอย่าง
อ๋อ หอมมากเลยค่ะ
จ้ะ
เสร็จเรียบร้อยหน้าตาน่าทานมากเลยค่ะนี่ออกมาเป็นแบบนี
อ่า ดอกมาเป็นแบบนี้
้
ถ้าไปทางช่วงฤดูกาลของปีใหม่นะคะเพราะว่าที่บ้านเนี่ยทำนาเองก็จะมีข้าวใหม่
ค่ะ
ข้าวหอมมะลิ
นี่หอมหอมนุ่มๆเลย
แล้วกินกับแกงอันนี้ ใช่ไม่มีการผสมข้าวอื่นแล้วทำด้วยทำนาเองนะคะ
ค่ะ ทำนาเองเก็บเองเกี่ยวเอง
เก็บเองเกี่ยวเองใส่ยุ้งไว้สีข้าวเอง
แล้วก็ อย่างนี้ถ้าเกิดว่า
แล้วก็ได้กินข้าวใหม่ที่ไม่ใช่อยู่แถวตำในร้านค้า
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดไปช่วงเอ่อช่วงเวลานี้ที่แบบว่าช่วงฤดูเก็บเกี่ยวเนี่ย
ใช่ต้องช่วงช่วงปีใหม่
นักท่องเที่ยวสามารถตามแม่ย่อนไปแบบดูวิธีการเกี่ยวข้าวได้ไหมคะ
เกี่ยวข้าวอ่ะ ได้เพราะช่วงนั้นก็ยังเกี่ยวข้าวกันอยู่
เหรอ อ๋อ
ช่วงปีใหม่และก่อนปีใหม่สักเล็กน้อยยิ่งก็กำลังดีแหละที่กำลังเกี่ยวข้าวกัน
ก็จะได้ทานข้าวสุเอ่อข้าวหอมมะลิใหม่ๆหอมๆนุ่มๆทานคู่กับแกงกะทิหน่อไม้กับไก่บ้าน
ข้าวใหม่ ใหม่ๆ ใช่ สู้กับแกงกะทิ ใช่
แม่ย้อนขาบีมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ได้รับชมรายการของเราในวันนี้เนี่ยต้องอิจฉาบีมแน่ๆที่ได้มาเรียนรู้วิธีการทำกับแม่ย้อนโดยตรงแบบนี้ถ้านักท่องเที่ยวไปเที่ยวที่ชุมชนเนี่ยไม่ได้อยากทานอย่างเดียวแต่อยากจะเรียนรู้วิธีการทำด้วยแม่ย้อนสามารถสอนพวกเขาด้วยได้ไหมคะ
จ้ะ ได้จ้ะ
สามารถทำมีกิจกรรมเวิร์กช็อปในการเรียนรู้วิธีการทำอาหารพื้นบ้านด้วยไหม
มีค่ะ
มีเมนูอะไรบ้างคะที่เราพร้อมสอน
ก็มีหลายอย่างค่ะ ก็จะมีแกงหน่อไม้ ส่วนมากก็จะแกงกะทิ หน่อไม้กับไก่บ้าน
ค่ะ
ใช่แล้วก็ แกงผักหวาน แกงส้มผักหวานนะคะ
อืม
แล้วก็แกงหัวตาลก็แกงกะทิ
ค่ะ
กับ ไก่บ้าน
บีมทราบมาว่าอย่างตัวหน่อไม้เนี่ยนอกจากจะมาเรียนรู้วิธีการทำการปรุงแล้วเนี่ยเราสามารถไปเก็บเองได้ด้วยเหรอคะ
ได้
ยังไงอะเราจะไปเก็บยังไงเก็บไม่ถูก
ก็ในป่าชุมชนเนี่ยเขาจะมีหน่อไม้เขาจะปลูกกอไผ่เอาไว้สำหรับ
ค่ะ
สมมุติว่าเราเป็นนักท่องเที่ยวเราไปเราอยากเห็นว่า อ๋อนี่คือหน่อไม้ ต้นแบบนี้เหรอหน่อไม้อย่างเงี้ยก็จะไปเก็บหน่อไม้ตรงนั้นได้
อืมแล้วก็จะมีผู้เชี่ยวชาญใช่ไหมของคนในชุมชนพาไปช่วยเลือก
มีค่ะมี มีมีค่ะ
สอนวิธีการเก็บเกี่ยวด้วยเลยไหมคะ
มีค่ะก็จะมีป่าชุมชนก็มีประธานป่ามีหัวหน้าป่าชุมชน
อ๋อ
อยู่ที่ในหมู่บ้านเรียบร้อย
เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วพามาหาแม่ย่อนได้เลยแม่ย่อนก็จะสอนวิธีการทำตั้งแต่ขั้นตอนแรกสอนเทคนิคการดองด้วยใช่ไหมคะ
ได้ ต้องดองสมมุติว่าถ้าเราจะแกงอย่างนี้เราต้องดองก่อนไงเราจะแกง
ทำไมเราทานสดๆไม่ได้หรอ
แกงสดๆมันก็จะไม่ได้รสชาติ
อ๋อมันจะแข็งหรือมันจะยังไงคะ
ถ้าแกงสดๆมันก็มันก็สมมุติว่าถ้าแกงสดๆมันเราก็จะต้มก่อนค่อยแกงเสร็จแล้วมันก็จะไม่ออกเปรี้ยวนิดๆไง
อ๋อมันจะ
มันก็จะแกงเป็นแบบเหมือนเราต้มจืดอะไรไปอย่างนั้นไป
ค่ะ
มันก็จะได้รสชาติแบบไม่ออกรสเปรี้ยวนิดๆอันนี้ถ้าเราดองเนี่ยมันจะมีกลิ่นเปรี้ยวนิดๆของหน่อไม้ดอง
อื
มันจะผิดกว่าหน่อไม้สด
ม
ถ้าเราหน่อไม้สดนี่ถ้าเราต้ม <coughs> ไม่สุกมันจะออกขม
ค่ะ
กินแล้วจะขมหน่อยๆถ้าดองเนี่ยมันจะออก
แต่ถ้าดองเนี่ยรสชาติมันจะนวลกว่ามันจะแบบว่าเปรี้ยว
นวลกว่าเปรี้ยวนิดๆอ่าพอเราแกงแล้วมันจะได้รสชาติอร่อย
ๆแล้วหน่อไม้ป่าของชุมชนเนี่ยมันแตกต่างจากหน่อไม้ดองที่เราซื้อตามตลาดยังไงบ้างอะคะ
เพราะน้อยหน่อไม้ป่าของพื้นบ้านจริงๆแล้วหน่อไม้ป่าเนี่ยเขาจะมี ต้นขึ้นไปแล้วจะมีหนาม
อ๋อฮะ
แต่ถ้าหน่อไม้โดยทั่วไปตามที่เขาปลูกกัน
ค่ะ
เขาเรียกหน่อไม้หวานมั่งหน่อไม้อะไรที่มันไม่มีหนามอะ
ค่ะ
หน่อไม้อะไรนะชื่ออะไรนะ
อ๋อเอา
หน่อไม้กิมซุง
อ๋อ
เอออย่างนั้นอะ มันมันก็จะออกคนละรสชาติ
อ้าวรสชาติมันแตกต่างกันด้วยเหรอคะหน่อไม้เนี่ย
หน่อไม้มันก็แตกต่างค่ะ
ยังไงคะแล้วของเรารสชาติมันต่างจากหน่อไม้ทั่วไปยังไง
ก็อันนี้มันก็จะรสชาติมันจะดีกว่าคือว่าเวลาเราดองแล้วเราไม่ต้องกลัวเสีย
อ๋อ
มันจะดีแน่นอนคือร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เสีย
ที่สำคัญคือออร์แกนิกด้วยเพราะเราไปเก็บเอง
ใช่ เราไปเก็บเอง
เราเห็นกระบวนการทำเองตั้งแต่ขั้นตอนดองขั้นตอนการนำมาปรุง
อืม ใช่
อะไรแบบนี้
หน่อไม้แบบนั้นบางทีมันก็จะอ่อนเกินไปเราดองทิ้งไว้นานก็จะเน่า
ค่ะ อันนี้
ถ้า โดยทั่วไปก็จะเอามาต้มหมูอะไรอย่างเงี้ยกินสดๆใช่ไหมแต่ของเราเนี่ยต้องดองไว้แล้วจะดี
ค่ะ ค่ะ อืม
จะได้รสชาติเก็บไว้ได้นาน
หน่อไม้ป่าหน่อไม้ป่าดองของชุมชนตำบลหนองโรงเนี่ยนอกจากเอามาทำเป็นแกงกะทิแล้วเอาไปทำอย่างอื่นได้ไหมคะ
ก็ทำได้หลายอย่างค่ะ
เช่นอะไรบ้างคะ
ก็สมมุติว่าเช่นแถวพื้นบ้านก็จะเรียกต้มหน่อไม้ใบยะนาง
ต้มหน่อไม้ใบย่านางที่เขาเอาไปทำ
แล้วก็เอาไปกินกับน้ำพริกมะสังได้
อ๋อ แต่ว่าถ้า
เอามาสับให้ละเอียดนะสับให้ละเอียดแล้วก็เขาจะมีใบยะนางแถวแถวในป่าชุมชนนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
ก็เอาหน่อไม้เนี่ยไปสับให้ละเอียดแล้วก็เอาไปรวนใช้ หัวหอมกับกะปิกะปิดำเนี่ยคลุกให้ดีแล้วก็เอาไปรวนให้แห้งแล้วก็เอา
ค่ะ
ใบยะนางที่เราตำให้ละเอียดแล้วก็คั้นน้ำ
เอามาต้ม
แล้วก็ต้มกับหน่อไม้พอเดือดดีก็เติมรสด้วยน้ำตาลนิดหน่อยก็เอามากินกับน้ำพริกมะสัง ก็จะอร่อย
อ๋อ เพราะปกติแล้วเนี่ยบีมเคยเห็นเขาจะเอาแบบหน่อไม้แบบเป็นชิ้นๆเลยชิ้นเล็กๆเนี่ยเอาไปต้มเฉยๆกับใบย่านางแล้วก็มาทานกับน้ำพริกแต่ของเราไม่ใช่
อืม
เรามีกระบวนการที่แบบช่วยแบบเพิ่มรสชาติขึ้นมา
เพิ่มรสชาติ
นี่เมนูนี้ก็น่าสนใจค่ะเอาไปต้มกับใบย่านางอุ้ย
อร่อยมาก
ท้องร้องอีกแล้วค่ะมาป้ายยากันแบบนี้
<chuckles> อร่อย อร่อยดีมากเลย
อร่อยดีมากเลยแล้วแล้วนอกจากเมนูนั้นยังมีอีกอีกไหมคะ
ก็มีอีกก็สมมุติว่าก็เอาไป ต้มแล้วก็ฉีกให้มันเป็นละเอียด
ค่ะ
ตากแห้ง ก็
เอาไปตากแห้ง
ตากแห้งแล้วเวลาถึงฤดูกาลที่เราว่าอยากจะกินเขาเรียกหน่อไม้แห้ง
อ๋อหน่อไม้แห้งปกติเขาเอาไปทานกับอะไรคะ
ก็ก็เอาไปแกงอย่างนี้แหละได้ส่วนมากก็จะแกงกะทิกับใช้แกงกับปลาดุก
อ๋อแต่มันก็จะได้แบบอ๋อสัมผัสที่แตกต่างกันใช่ไหมกับแบบดอง
รสชาติ มันจะกินเหนียวเหนียวกรุบกรุบ
อื
เป็นหน่อไม้แห้ง
ม ต้อง
ตากแล้วก็เอาไปผัดก็ได้ผัดกับหมู
ต้องหาเวลาไปลองแล้วค่ะที่ชุมชนตำบลหนองโรงนั่นเองวันนี้ได้รับความรู้เยอะมากโดยเฉพาะในเรื่องของหน่อไม้นั่นเองที่วันนี้นะคะถ้าเกิดใครที่อยากจะลองทานก็สามารถไปได้ที่ชุมชนตำบลหนองโรงคุณสามารถเริ่มตั้งแต่กระบวนการเข้าไปในป่าแล้วหาหน่อไม้ขุดเอง
จ้ะ ใช่ ใช่
มาเรียนรู้วิธีการดองแล้วก็วิธีการปรุงแกงนั่นเองค่ะซึ่งแม่ย่อนก็พร้อมที่จะสอนให้กับนักท่องเที่ยวทุกคนที่ไปท่องเที่ยวได้ใช่ไหมคะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาแชร์เทคนิคดีๆแบบนี้ให้บีมได้ดูกันแต่ว่าก่อนที่เราจะจากกันไปค่ะแม่ย่อนมีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่บ้างไหมคะ
อืม ปรุง ใช่ ได้เลยค่ะ ได้จ้ะ จ้า ค่ะ ก็ขอขอบคุณ กรมส่งเสริมวัฒนธรรมค่ะที่ แนะนำและชักชวนให้มาได้ออกรายการค่ะก็อยากจะเสนอแนะว่าถ้าเกิดว่าอยากจะไปเที่ยวในชุมชนของเราก็ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ
โอ้วันนี้ขอบคุณแม่ย่อนมากๆเลยนะคะที่มาส่งต่อความน่ารักสดใสและก็องค์ความรู้ในเรื่องของการทำแกงกะทิกับหน่อไม้บ้านให้กับพวกเราในรายการศิลป์สร้างทางอาชีพได้รับชมกันค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในวันนี้กรมส่งเสริมวัฒนธรรมขอมอบเกียรติบัตรให้แก่คุณสมพรปานโตจากชุมชนตำบลหนองโรงอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีที่ได้ให้เกียรติมาร่วมรายการศิลป์สร้างทางอาชีพกับเราในวันนี้ค่ะโอกาสนี้ขอเรียนเชิญผู้อำนวยการเอกสิทธิ์วัฒนจันทร์ผู้อำนวยการกลุ่มเสริมสร้างสุนทรียะทางวัฒนธรรมได้ให้เกียรติมอบเกียรติบัตรค่ะขอเรียนเชิญค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับแกงหน่อไม้ดองกับไก่บ้านหรือว่าแกงหน่อไม้กับไก่บ้านเนี่ยเป็นเมนูพื้นถิ่นของคนในชุมชนตำบลหนองโรงค่ะซึ่งในวันนี้นะคะแม่ย่อนก็ได้มาสาธิตวิธีการทำให้กับพวกเราได้รับชมกันในรายการศิลป์สร้างทางอาชีพซึ่งรายการของเราค่ะจะมีหลากหลายเมนูอาหารมีหลากหลายผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นนะคะมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันถ้าอยากจะรับชมสาระดีๆแบบนี้นะคะติดตามได้ค่ะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วบีมและแม่ย่อนต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ